Korn and Grace Family กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Korn and Grace Family วันนี้มิสเตอร์เกสจะมาเล่นสนามเด็กเล่นเลยนะ
อู้สนามเด็กเล่นไดโนเสาร์เหรอครับ ว้าว ลุยเลยครับ โอ้โห นี่ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนี่เฮียเกส
ไม่รู้หรอกครับ
ทีเล็กหรือเปล่า ขึ้นเลยครับ
อันนี้อะไรนี่
อู้สเปรย์แอลกอฮอล์
เราไปไหนเราต้องพกทุกเวลานะคะ
โอเคครับ จะได้ปลอดเชื้อโรคอะไรครับ
โอ้ย
ครับ ไปเลยครับ โอ้ เครื่องเล่นนี้เป็นไดโนเสาร์อะไรอะเฮียเกส โอ้ นี่เป็นคอยาว ให้ดูซิหมามาดูหน่อย โอ้ โอ้โห ขึ้นได้ไหมครับ โอ้เฮียเกสอยู่ไหน ระวังน้องนะ <laughs> สนุกไหมครับ
สนุกครับ อันนี้ก็น่าสนุกมากเลยนะครับ
ว้าว นี่เป็นสไลเดอร์พันใหญ่เลยนะครับ อุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรครับ โอ้ ทรงตัวได้ด้วย อุ้ย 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 เฮ้ย ได้ไหม ถึงไหม ถึงฝั่งไหม หมุนทางนี้ครับ เฮ้ย โอ้ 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 ถึงฝั่งไหมนะ โอ้ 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 ถึงฝั่งด้วย จะโย โอ้ นี่เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์อะเฮียเกส เป็นพันธุ์อะไรเนี่ย โอ้โอ้ จะหล่นหรือเปล่า จะหล่นหรือเปล่า ว้าว
โอ้ โอ้
โอ้โห
ไปเล่นเครื่องเล่นฝั่งนู้นดีกว่า โอ้ยไว้ก็เป็นของเล่นไปเล่นดีกว่า
ฮัลโหล <laughs> ไปอยู่ในนั้นได้ไงเนี่ย อ้าว จ๊ะเอ
เอ๊ะ โอ้มันไปแบบขั้นเทพเลยนะครับ
ครับผม ว้าว อือหือ ขั้นเทพมากเลยครับ
ว่ามันจะง่ายไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะไงครับ เอาไปให้สุดนู่นเลยครับ ต้องใช้วิชาตัวเบา ชายตัวเบา ว้าว โอเค <laughs> ว้าวจ๊ะเอ เครื่องเล่นนี้ดีจังเลยครับ ฝั่งนู้นก็มีด้วย <laughs> วันนี้สีอะไรเฮียเกสสไลเดอร์สีน้ำเงิน ฝั่งนู้นเป็นสีอะไร โอ้โอ้โอ้ตกตกตกฝั่งนู้นเป็นสไลเดอร์สีเขียว ว้าว สไลด์ลงมาด้วย
โอ้สนุกจัง
โอเคค่ะ จ้าเอ๋โอ้ยเฮียเกสมามาเห็นตุ๊กแก โห ตุ๊กแกอยู่ใต้กับสนามเด็กเล่น แล้วเราจะปีนข้ามไปได้ยังไงอะคะ โอ้เฮียเกสกล้าไหม โอ้ระวังนะครับตุ๊กแกมาเร็ว เฮียเกสสู้ๆ ตุ๊กแกมาเร็ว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  ตุ๊กแก โอ้ตุ๊กแกจะงับขาแล้วตุ๊กแกจะงับขาแล้วอู้มันลอยขึ้นมาได้ด้วย โอ้ มันลอยขึ้นมาด้วยด้วย เจ้าเกดเจ้าจะไปไหน โอ้ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว มาให้ข้ากัดตูซะดีๆ เดี๋ยวเจ้าจะไปไหน มาเดี๋ยวนี้นะมาลงสไลเดอร์ทางนี้เลย
อ้า น่าจะปืน เราไปจัดกัน ตุ๊กแกกันดีกว่า
โอเคครับวู้ ตุ๊กแกมันอยู่ไหนล่ะเฮียเกส
นี่ครับ
วู้ระวังนะครับระวังนะครับ ยิงมันเลยยิงมันเลย ฟิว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  โอ้ ยิงอีกเดี๋ยวเร็ว โอ้ตัวนี้สั่นแล้ว โอ้โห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  มันจะหล่นไหมเร็ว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 ให้มันหล่นลง โอ้ โอ้
อีกตัวหนึ่งครับ
หงายท้องไปแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งอ่ะเฮียเกสยิง โอ้หงายท้องทั้งสองตัวแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีตุ๊กแกมากวนใจแล้วเจ้าตุ๊กแกเนี่ย เพราะเรามีอะไร เรามีปืนไฟฟ้า
ขอตัวน้องเก็บไปเล่นก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ